ท่านผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ดร.วิภารัตน์ ดีอ่อง ท่านผู้บริหารวช.นะครับ ท่านนักวิจัยและสื่อมวลชนรวมถึงผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมณัชกร หงส์วิไลขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานบรรยากาศนะครับในการจัดงานแถลงข่าวของวันนักประดิษฐ์ประจำปี 2567 หรือ Thailand Inventor Day 2024 นะครับ ซึ่งนับว่าเป็นอีกหนึ่งงานใหญ่เริ่มต้นปีเลยนะครับของทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ครับเรากำหนดจัดขึ้นในวันที่ 2-6 กุมภาพันธ์ 2567 ณ อีเวนต์ฮอลล์ 100-102 ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนากรุงเทพนะครับ ก่อนที่ทุกท่านจะเข้าสู่ในการแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับ ขออนุญาตแจ้งกำหนดการให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับว่าหลังจากนี้ครับทุกท่านจะได้รับชมวีดิทัศน์ในการจัดงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี 2567 ครับ พร้อมกับท่านผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติที่ให้เกียรติในการนำแถลงข่าวในการจัดงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี 2567 และจะเป็นการมอบของที่ระลึกด้วยนะครับให้กับนักวิจัยที่ได้รับรางวัลรวมถึงผลงานวิจัยต่างๆ และจะเป็นการบันทึกภาพร่วมกัน หลังจากนั้นในเวลาประมาณ 12 นาฬิกาจะเข้าสู่ในการ NRCD Talk นะครับหรือว่าเปิดบ้านงานวิจัยและนวัตกรรมโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติครับรวมถึงบริเวณทั้งสองฝั่งด้านข้างนี้นะครับก็จะเป็นเวทีอีกหนึ่งอย่างในการที่จะจัดแสดงนิทรรศการผลงานที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งก็มีผลงานจากหลากหลายผลงานนำมาจัดแสดงให้กับทุกท่านได้รับชมนั่นเองนะครับเอาละครับผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกท่านพร้อมแล้วนะครับที่จะเข้าสู่ในการแถลงข่าวในครั้งนี้อย่างเป็นทางการนะครับซึ่งในลำดับแรกนี้ผมขอนำทุกท่านนะครับในการรับชมกับวีดิทัศน์ในการจัดงานวันนักประดิษฐ์ครับซึ่งจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวและภาพรวมของงานที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีนี้ขอเชิญทุกท่านรับชม VTR ได้เลยครับ
การพัฒนาทุนมนุษย์ของประเทศให้มีศักยภาพและมีความพร้อม เป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ ให้มีความมั่นคง มั่งคั่งอย่างยั่งยืน เป็นเป้าหมายสำคัญที่รัฐบาลมุ่งพัฒนากำลังคนที่ตอบสนองต่อการพัฒนาประเทศ และสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันในระดับโลกได้
กระทรวงอว จัดตั้งขึ้นด้วยมีนโยบายสำคัญ เพื่อพลิกโฉมรูปแบบการศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ให้ทันสมัยเทียบเท่าระดับสากล การประกาศเชิดชูและการให้รางวัลนั้น ถือเป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างแรงจูงใจให้กับนักประดิษฐ์ นักวิจัย และนวัตกรไทย ได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆออกสู่สังคมต่อไป ดังนั้น กระทรวงอว จึงมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนเพื่อยกระดับสังคมไทยให้เป็นสังคมอุดมปัญญา นำพานักประดิษฐ์ นักวิจัย และนวัตกรไทยสู่ระดับสากล
ดังนั้น หน่วยงานภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา จึงได้ดำเนินการเพื่อการส่งเสริมความสำเร็จให้กับบุคคลหรือหน่วยงาน ที่มีผลงานวิชาการ วิจัย และนวัตกรรมที่โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ดำเนินการรางวัลด้านการวิจัยและการประดิษฐ์คิดค้นในระดับชาติได้แก่ รางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติ รางวัลผลงานวิจัย รางวัลวิทยานิพนธ์ และรางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้น โดยผู้ที่ได้รับรางวัลจะได้รับพระราชทานเกียรติบัตรจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สืบเนื่องจากวันนักประดิษฐ์ตรงกับวันที่ 2 กุมภาพันธ์ของทุกปี กำหนดขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2537 เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงได้รับการทูลเกล้าถวายสิทธิบัตรการประดิษฐ์เครื่องกลเติมอากาศที่ผิวน้ำหมุนช้าแบบทุ่นลอยหรือกังหันน้ำชัยพัฒนา เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2536 และทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าพระบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทย งานวันนักประดิษฐ์ประจำปี 2567 ปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 25 ภายใต้แนวคิดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมนำประเทศ Inventions and Innovations Lead the Country ภายในงานจัดให้มีการจัดแสดงนิทรรศการน้อมรำลึกและนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ นิทรรศการสิ่งประดิษฐ์สู่การใช้ประโยชน์จากหน่วยงานเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชน องค์กรด้านการประดิษฐ์คิดค้น และสถาบันการศึกษาต่างๆ นิทรรศการจากองค์กรและหน่วยงานด้านการประดิษฐ์คิดค้นจากนานาประเทศ ตลอดจนการจัดกิจกรรมการเสวนาและการฝึกอบรมด้านการประดิษฐ์ในหัวข้อที่น่าสนใจกว่า 100 หัวข้อ ความร่วมมือของทุกภาคส่วนก่อให้เกิดการพัฒนาบุคลากร ยกระดับคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทย ด้วยผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมให้ก้าวสู่โลกยุคใหม่ อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน
และนี่คือภาพรวมนะครับทุกท่านครับกับการจัดงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี 2567 หรือว่า Thailand Inventor Days 2024 นั่นเองนะครับถัดไปครับจะเป็นการนำทุกท่านเข้าสู่ในการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการกับการจัดงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี 2567 นะครับซึ่งในโอกาสนี้ครับได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติให้เกียรติแถลงข่าวในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับดร.วิภารัตน์ ดีอ่องครับกราบเรียนเชิญครับ ในลำดับแรกนี้นะครับจะขอให้ท่านผวช.นะครับได้กล่าวถึงภาพรวมของงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี 2567 ครับ
ค่ะก็ขอบคุณทางพิธีกรนะคะก็ คุ้นเคยกันดี ลำดับแรกก็ต้องขอเรียนท่านรองศาสตราจารย์ดร.นาถนิรันดร์จันงามนะคะท่านนักวิจัยดีเด่นนะคะประจำปี 67 ในสาขานิติศาสตร์พร้อมด้วยท่านนักประดิษฐ์นะคะท่านนักวิจัยที่ได้รับรางวัลการวิจัยแห่งชาติในปีนี้ท่านนักประดิษฐ์นักวิจัยที่ร่วมกันนำประดิษฐกรรมที่จะมานำเสนอในงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี 2567 รวมถึงท่านผู้บริหารนะคะท่านสื่อมวลชนนะคะแล้วก็ผู้ร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้ทุกท่าน จริงๆในงานวันนักประดิษฐ์ตามวิดีโอที่ได้รับชมไปสักครู่ก็จะเห็น ภาพของรูปแบบงานนะคะแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมที่จะมีขึ้นในงานในปีนี้ซึ่งถือว่า 5 วันในระหว่างการจัดงาน 2-6 กุมภาพันธ์ที่ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.นะคะภายใต้กระทรวงอว.และก็มีพันธมิตรเครือข่ายของภาคเอกชนภาครัฐนะคะแล้วก็สถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมจัดกิจกรรมในอย่างหลากหลายสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็น่าที่จะต้องติดตามอย่างมากก็คือประดิษฐกรรมนะคะผลงานฝีมือของนักประดิษฐ์นักวิจัยไทยนะคะที่ได้นำมาเตรียมความพร้อมนะคะในการนำเสนอให้เห็นในเรื่องของ สมรรถนะการใช้ประโยชน์แล้วก็ในเรื่องของโอกาสที่ดีนะคะในการที่จะนำผลิตกรรมเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาพัฒนาประเทศมากกว่า 1,000 ผลงานอันนี้ก็เป็นความตื่นตาตื่นใจทั้งผลงานที่รับรางวัลการวิจัยแห่งชาตินะคะรางวัล ในระดับนานาชาติก็ได้เรียนเชิญมาด้วยแล้วก็ยังมีของน้องๆระดับเยาวชนนะคะที่จะ ได้มานำเสนอในลักษณะของการประกวดรอบสุดท้ายที่เรียกว่ารางวัล iNew Gen ตั้งแต่ระดับมัธยมระดับอาชีวศึกษาระดับอุดมศึกษาอันนี้ก็ 600-700 ผลงานนะคะกว่าจะฝ่าด่านเข้ามาถึงเวทีงานวันนักประดิษฐ์แล้วก็ยังมีในส่วนของความน่าตื่นตาตื่นใจในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ การสร้างการเรียนรู้นะคะสร้างความเข้าใจสร้างการมีส่วนร่วมในเรื่องสิ่งประดิษฐ์จากท่านวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถในระดับประเทศมาร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุยให้ฟังในหลากหลายหัวข้อและยังมีเวิร์กช็อปนะคะเมื่อสักครู่ในวิดีโอก็ได้กล่าวถึงตอนนี้อยู่ในระหว่างการที่จะรับลงทะเบียนด้วยนะคะก็คิดว่าในภาพของงานวันนักประดิษฐ์ในปีนี้ก็จะเป็นอีกงานหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต้องกราบขออภัยแล้วก็ขอคุยในวาระแรกคือได้รับพระมหากรุณาธิคุณจาก กรมสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้านะคะเสด็จประเทศท่านเสด็จมาเป็นองค์ประธานนะคะทั้งในส่วนของการเปิดงานแล้วก็ในส่วนของ การพระราชทานนะคะเกียรติบัตรให้กับผู้ได้รับรางวัลการวิจัยแห่งชาติในปีนี้ ทุกท่านนะคะซึ่งก็ถือว่า3 ปีต่อเนื่องแล้วที่พระองค์ท่านได้มีพระมหากรุณาธิคุณกับท่านนักประดิษฐ์ท่านนักวิจัยนะคะก็ถือว่าเป็นการ ภาคภูมิใจนะคะในการได้รับรางวัลในระดับประเทศค่ะ
ในประเด็นต่อมานะครับอยากให้ท่านได้กล่าวถึงความสำคัญครับของรางวัลการวิจัยแห่งชาติทั้ง4ประเภทครับทั้งนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติผลงานการวิจัยวิทยานิพนธ์และผลงานสิ่งประดิษฐ์คิดค้นครับ
ค่ะรางวัล การวิจัยแห่งชาติตอนนี้ใช้ชื่อว่ารางวัลการวิจัยแห่งชาติซึ่งก็เป็นรางวัล ในภาพก่อนเนี่ยก็จะคุ้นเคยกันดีในรางวัลสภาวิจัยแห่งชาตินะคะตอนนี้เราก็ได้มีการ เขาเรียกว่าให้การ รางวัลดังกล่าวเนี่ยเป็นแรงจูงใจสำคัญแล้วก็เป็นเกียรติยศของท่านนักประดิษฐ์ท่านนักวิจัยไทยเป็นประจำทุกปีนะคะในแต่ละปีในช่วงเวลาก่อนจะเข้าสู่ในเรื่องของการมอบรางวัลนะคะจนถึงในเรื่องของการเห็นภาพของนักประดิษฐ์นักวิจัยที่รับรางวัลนักวิจัยดีเด่นนะคะนักวิจัยแห่งชาติรางวัลผลงานวิจัยรางวัลนิพนธ์รางวัลผลงานคิดค้นเนี่ยมีเส้นทางการเดินมายาวนานมากนะคะในช่วงของการพิจารณารางวัลเนี่ยแค่ประมาณสักช่วงสักกึ่งปีนะคะแต่ว่าท่านนักประดิษฐ์ท่านนักวิจัยทุกท่านท่านได้เสียสละนะคะท่านได้ทำงานท่านได้ เขาเรียกว่าสะสมในเรื่องของความรู้ความสามารถจนมี ผลงานนะคะที่มีความโดดเด่น ถึงจะได้เข้าสู่ในเรื่องของการพิจารณาเรื่องรางวัลนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการ เขาเรียกว่ามีท่านผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยที่คร่ำหวอดเนี่ยในวงการในแต่ละวิทยาการเนี่ยช่วยในเรื่องของการพิจารณานะคะท่านที่จะ คัดเลือกเข้ามอบรางวัลนะคะพระราชทานรางวัลซึ่งรางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาตินี่ถือว่าเป็นรางวัลสูงสุดนะคะของระดับประเทศสำหรับท่านนักวิจัยไทยที่มีผลงานโดดเด่นแล้วก็มีความคิดริเริ่มนะคะในการทำงานเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในวงวิชาการ พร้อมกันสำหรับรางวัลผลงานวิจัยก็เชิดชูเกียรติท่านนักวิจัยนะคะอันนี้ก็เป็นในรายผลงานซึ่งก็ท่านได้มีการสะสมนะคะมีความพร้อมนะคะของผลงานวิจัยที่สำเร็จแล้วก็มีความสมบูรณ์ วิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอกนะคะทั้งในและต่างประเทศของท่านนักวิจัยไทยก็เข้าสู่ในเรื่องของการพิจารณาคุณภาพเพื่อมอบรางวัลซึ่งก็ครอบคลุมในทุกสาขาวิชาการนะคะ12 สาขาวิชาการ และผลงานประดิษฐ์คิดค้นอันนี้เห็นในส่วนของการวิธีกระบวนการวิธีการแล้วก็ตัวชิ้นงานตัวอย่างซ้ายมือขวามืออันนี้ก็คือในเรื่องของตัวผลงานนะคะทั้งในส่วนของผลงานประดิษฐ์คิดค้นนะคะที่เกิดขึ้นที่รับรางวัลแล้วก็ในส่วนของผลงานที่มีความพร้อมค่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว ผลงานวิจัยนะคะแล้วก็ส่วนของกิจกรรมที่อยู่ในงานในเรื่องของรางวัลการวิจัยแห่งชาติในปีนี้
ในประเด็นต่อมาครับอยากให้ท่านได้เล่าถึงรายละเอียดครับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับวันนักประดิษฐ์ประจำปี
ค่ะ
2567 นี้ครับ
ค่ะ
เรียนเชิญครับ
ก็ จริงๆในพื้นที่การจัดงานตลอด 5 วันนะคะ 2-6 กุมภาพันธ์ที่ไบเทคบางนา วช.เนี่ยได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งนะคะจากท่านนักประดิษฐ์นักวิจัยในการนำผลงานเนี่ยมากกว่า 1,000 ผลงาน ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะในส่วนของในประเทศจะเห็นตั้งแต่ระดับเยาวชนเมื่อสักครู่ได้กล่าวถึงในพื้นที่การประกวดรางวัล IUGen สิ่งประดิษฐ์ ผลงานวิจัยนวัตกรรมพร้อมใช้ประโยชน์นะคะก็จะมาร่วมนำเสนอและที่สำคัญมีของขายด้วยนะคะของขายนี้มาจากตัวผลิตภัณฑ์จากงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมนะคะเพื่อทำให้เห็นโอกาสของเส้นทางแล้วก็ความคุ้มค่าของ ตัวงานที่เราได้มานับบักบั่นนะคะทั้งส่งเสริมแล้วก็คณะวิจัยก็ร่วมพัฒนาเราจะเห็นภาพตรงนั้น อันนี้คือในภาพของพื้นที่ภาคนิทรรศการนะคะจริงๆในส่วนของ ผลิตกรรมจากนานาชาติก็ถือว่าปีนี้ได้รับการตอบรับอย่างดียิ่งนะคะผลงานผลิตกรรมจากนานาชาติที่เข้ามาประกวดจากประเทศต่างๆจากองค์กรนานาประเทศเนี่ยมากเกือบ30องค์กร มาไม่ต่ำกว่า500ผลงานแต่ถ้านับเป็นจำนวนนักประดิษฐ์ที่มาจากนานาประเทศทั้งในอาเซียนในเอเชียแล้วก็จาก ทางไกลถึงยุโรปเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า 1,000 คนนะคะที่เดินทางแล้วก็เข้ามาในส่วนของงานวันนักประดิษฐ์ซึ่งก็จะเป็นงาน IPTEC นะคะในปี 2024 และที่เกิดขึ้นในส่วนของโอกาสใหม่ๆก็คือเราเปิดในเรื่องของเวทีการประกวดไม่เฉพาะนักประดิษฐ์ที่มาจากนานาชาติให้นักประดิษฐ์ของไทยนะคะเข้ามาร่วมเทียบเคียงการแข่งขันนะคะในการพิจารณารางวัลในเวที IPTEC ปี 2024 ร่วมกับนักประดิษฐ์นานาชาติพร้อมกับนักประดิษฐ์ไทยด้วยค่ะ
ครับผม ก็จะเห็นว่ามีนิทรรศการไฮไลท์นะครับพร้อมกับกิจกรรมต่างๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งท่านมี PowerPoint นะครับหรือมีประเด็นอะไรที่จะนำเสนอเพิ่มเติมเรียนเชิญท่านได้เลยนะครับ
ค่ะในส่วนของนิทรรศการไฮไลท์ ไม่เฉพาะเรื่องผลงานหลายเรื่องแต่ ที่เข้าร่วมงานในระดับเยาวชนก็จะมีเป็นจำนวนมาก ทุกๆปีเนี่ยจะมีน้องๆที่ตอบรับจากการเข้าเยี่ยมชมงานวันนักประดิษฐ์เนี่ยร่วมๆ 20,000 กว่าคนนะคะจากหลากหลายสถาบันทั่วประเทศนะคะเดินทางไกลๆมาจากยะลามาจากเชียงรายนะคะมาจากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในจังหวัดไกลๆมากันเยอะมากแล้วสิ่งหนึ่งนอกเหนือจากการที่จะได้เห็นท่านนักประดิษฐ์รุ่นที่มีความเชี่ยวชาญในผลงานหลายเรื่องแล้วก็จะมีในเรื่องของพื้นที่นะคะที่เป็นนิทรรศการไฮไลท์ที่น้องๆจะได้ร่วมกิจกรรมนะคะซึ่งก็จะมีกิจกรรมตามที่ปรากฏนะคะ ในจอนี้ซึ่งมีทั้งหมด 12 พื้นที่นะคะซึ่งแต่ละพื้นที่เนี่ยก็ใช้ รูปแบบของการนำเสนอที่เป็นลักษณะของการมีกิจกรรมร่วมนะคะ อย่างเช่นในส่วนของตัว ค่ะ เลื่อนได้ไหมคะ โอเค อันนี้เป็นเรื่องของดินแดน วัยเก่าเขาใช้ว่า Senior Wonderland จริงๆสนุกนะคะ ไม่ได้เฉพาะว่าผู้สูงวัยนะคะ แต่ว่าผู้สูงวัยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะทำให้ น้องๆนะคะ เยาวชนเนี่ยเข้ามาเรียนรู้เรื่องงานวิจัย หรือว่าเรื่องของสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผ่านในเรื่องของกิจกรรมนะคะ อันนี้สนุกสนานนะคะ ขณะเดียวกันก็ถัดไปนี้ก็จะมีเรื่อง งานสิ่งแวดล้อม แต่จับประเด็นเรื่องของตัวที่เกี่ยวข้องกับตัวภัยพิบัติมาเป็นการสร้างการเรียนรู้เพื่อให้เกิดความเข้าใจในกิจกรรม อันนี้ก็จะมี ผลงานที่น่าตื่นตาตื่นใจ แล้วก็มีลักษณะของการที่เป็น interactive ให้เข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ พื้นที่ถัดไปอันนี้เป็นอุทยานธรณีโลกสตูลนะคะ เป็น ที่ได้ Geopark จากยูเนสโกนะคะ ซึ่งก็ถือว่านอกเหนือจากส่วนที่เป็นตัวงานโครงการวิจัย เราสามารถนำมาถ่ายทอดให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ในรูปของเทศกาลที่น่าสนุกสนานนะคะ ยังมีในเรื่องของ ตัวของป่าคนชุมชนช้างนะคะ อันนี้เขาตั้งชื่อประเด็น แล้วก็นำเรื่องของการที่ดูแลที่เรื่องเกี่ยวข้องกับคนกับช้างที่อยู่ในบริเวณชายขอบนำมาเป็นกิจกรรมเพื่อสร้างความเข้าใจแล้วก็สร้างการเรียนรู้นะคะ อีกอันนึงเรื่องของสัตว์เศรษฐกิจ อันนี้ก็ตั้งประเด็นไว้น่าสนุกนะคะ เรื่องของ Animal Planet ก็จะมีแพะ มีไก่นะคะ มีอะไรบ้างเนี่ย จิ้งหรีดด้วยนะคะ ก็ลองไปดูว่ากิจกรรมที่เขาจะสร้างการเรียนรู้เนี่ยมีอะไรบ้าง ตอนนี้เรื่องของความปลอดภัยท้องถนน เรื่องของการดูแล สังคมนะคะ ให้ลดความรุนแรง นำมาเป็นประเด็นเพื่อให้เกิดการเรียนรู้นะคะ ให้กับน้องๆเยาวชน หรือผู้สนใจในลักษณะของ Safety Road นะคะ Safety Life อันนี้ก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนุกสนานที่เกิดขึ้นในพื้นที่ มีในเรื่องของ ผลไม้นะคะ Fruit Fun Fair ผลไม้ วันนี้ก็อาจารย์ก็มาด้วยนะคะ แต่พอไปอยู่ในงานวันนักประดิษฐ์ทำพื้นที่สนุกให้เรา ได้เข้าไปเรียนรู้ร่วมกัน ทางกฟผ.ท่านก็เข้ามาด้วยนะคะ ปีนี้ท่านบอกขอเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับน้องๆเยาวชนนะคะ ผ่านในเรื่องพลังงานด้วย แล้วก็มีในงานที่เกี่ยวข้องกับงานวิศวกรสังคมนะคะ มีเรื่องของการนำขยะมาให้เกิดประโยชน์จากฝีมือของน้องๆในระดับ เยาวชนในศึกษา ก็จะเข้ามาสร้างพื้นที่กิจกรรม ศูนย์เกษตรวิถีเมืองที่อยู่ในวช.ก็นำไปยกไปที่งานวันนักประดิษฐ์เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ด้วย แล้วก็ยังมีในเรื่องของ ตัว Youth Inventor Club อันนี้ทางกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโดรนนะคะ ท่านก็มาสร้าง การแข่งขันสร้างความสนุกสนานให้ท่านสามารถ มี simulation นะคะผ่านกิจกรรมที่อยู่ในพื้นที่นะคะทางตัวม.สงขลานครินทร์ท่านก็ขอเข้ามามีส่วนร่วมด้วยในกิจกรรมสนุกๆนะคะที่เกิดขึ้นจาก ที่ท่านได้นำ มาร่วมนะคะเรื่องของเคเบิลแลนด์ในเรื่องของตัวฉลาดคิดเทคโนโลยีทางการแพทย์ก็อีกพื้นที่หนึ่งนะคะและในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับ Color นะคะเรื่องของ Exhibition อันนี้เป็นงานวิจัย ที่เกี่ยวข้องกับการถอดชุดโทนสีจากวัดราชบพิตรวัดพระเชตุพนแต่ทำให้เกิดการเรียนรู้สร้างการสนุกสนานยังไงอันนี้ก็ต้องไปติดตามชมกันค่ะค่ะก็นอกเหนือจากกิจกรรมในเชิงของผลงานแล้วนะคะพื้นที่สนุกสนานพื้นที่สร้างการเรียนรู้ก็จะเกิดขึ้นในงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี 2567 ในปีนี้ค่ะ
ครับและประเด็นสุดท้ายอยากให้ท่านเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะก็วันนักประดิษฐ์ปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ 25 ปีที่ผ่านมาเรามีพัฒนาการในการจัดงานที่ตื่นตาตื่นใจมากขึ้นเรื่อยๆนอกเหนือจากในส่วนของความตั้งใจแล้วก็ทุกท่านนะคะที่มาร่วมในกิจกรรมท่านนักเรียนวิจัยเนี่ยมีความตั้งใจมาให้กำลังใจแล้วก็มา เยี่ยมชมให้คำแนะนำมาช็อปนะคะแล้วก็มาสร้างการเรียนรู้ร่วมกันกิจกรรมทุกกิจกรรมเนี่ยเราจะเห็นในเรื่องของความรู้ความสามารถของนักประดิษฐ์นักวิจัยไทยนะคะแล้วก็ทางภาคประชาชนทั่วไปนะคะน้องๆระดับเยาวชนจนถึงผู้ประกอบการก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมงานวันนักประดิษฐ์ได้ 2-6 กุมภาพันธ์ค่ะที่ไบเทคบางนาค่ะ
ครับและนี่คือความสำคัญนะครับในการจัดงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี 2567 ครับเสียงปรบมือให้กับ